สวัสดีครับ จากที่ลงคลิปกวักมรกต สิบเก้า ใบไปนะครับ แล้วก็ผูกด้ายแดง ก็มีคนชมเยอะมากเลย แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ด้วย ก็ขอบคุณทุกๆคนที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์คลิปนะครับ อ่า ความเชื่อนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นคนคิดหรือว่ามีต้นกำเนิดมาจากตรงไหน แต่ว่าก็เป็นความเชื่อที่ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ เพราะว่าก็เป็นคนที่ปลูกต้นไม้อยู่แล้ว สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราปลูกกวักมรกตเพื่อประดับตกแต่งบ้านครับ ประโยชน์ของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยฟอกอากาศด้วย จะช่วยดึงดูดโชคลาภ เสริมทรัพย์ เสริมวาสนาบารมี ช่วยเร่งให้เงินทองไหลเข้ามาในบ้านนะครับ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าหากว่ามี สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ใบ เขาจะให้โชคลาภเงินทองวาสนากับผู้ปลูกหรือว่าเจ้าของบ้าน แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ดีก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรามีกวักมรกตจำนวนใบเท่านี้แล้วก็มีการผูกโบแดงผูกริบบิ้นสีแดงแล้วนำไปมอบเป็นของขวัญให้แก่ใคร เป็นการมอบสิ่งดีๆ ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนนั้นด้วย ก็เป็นอีกเรื่องเรื่องราวหนึ่งที่ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี แล้วก็เป็นเรื่องที่งดงามนะครับ มันก็จะมีคนที่ไม่เห็นด้วยเหมือนกัน ก็จะบอกว่าโอ๊ยถ้าใครเชื่อแล้วไม่ต้องทำมาหากินเลย นอนอยู่เฉยๆเดี๋ยวก็รวย ผมว่าคนประเภทนี้เขาน่าจะมีความผิดปกติในเรื่องของความคิดนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้กล่าวเลยบอกว่าถ้าปลูกต้นนี้แล้วให้นอนเฉยๆ เราแค่บอกว่าเวลาเราทำมาหากิน หรือเวลาเราทำการทำงานมา ต้นไม้ต้นนี้ อ่า หนึ่งก็คือช่วยฟอกอากาศ สองก็คือว่าเราเชื่อว่ามันจะช่วยเร่งลาภผล ช่วยเร่งทรัพย์สินเงินทอง ให้ประสบความสำเร็จ เป็นที่พึ่งทางใจ เป็นสิ่งที่ช่วยชูกำลังใจของเรา เหมือนเราดื่มเครื่องดื่มชูกำลังล่ะครับ เราทำงาน เรากินข้าว เรากินอาหาร มันก็อิ่ม มันก็มีกำลังทำงาน แต่ถ้าเราดื่มเครื่องดื่มเข้าไป มันก็จะมีกำลังเพิ่มขึ้นมาอีก กวักมรกตที่เราปลูกก็เช่นเดียวกันครับ เราทำงาน เรามุ่งมั่นทำมาหากิน เราก็มีเงินทอง มีโชค มีลาภเหมือนกัน แต่ถ้าเราเชื่อว่ากวักมรกตที่เราปลูกนั้น เขาจะช่วยให้โชคลาภเราด้วย มันก็เหมือนเป็นการดื่มเครื่องดื่มชูกำลังให้กับใจ ให้แก่จิตใจเราครับ ไม่เสียหายหรอกครับ ช่วยกันปลูก ปลูกเยอะๆครับ บ้านเราจะได้เขียวสดใส ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์เข้ามานะครับ ขอบคุณจากใจเลยครับ